ฉันเป็นคนโชคดีที่แสนโชคดีและมีความสุข ฉันเป็นคนสนุกที่มีความสุขช่างแสนโชคดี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 นะคะอ่านี่เป็นเรื่องราวของเพจกูรูกูรู้เรื่องแล้วก็จะนำความรู้ที่กูรู้มาถ่ายทอดให้มากที่สุดเนาะอ่ะช่วงต้นไลฟ์ฮากันนะคะฮากันสนุกสนานกันนะคะเพราะว่านี่เป็นเรื่องราวของชุดคำสั่งจิตถ้าเป็นสมัยอดีตเรียกว่าคาถาเข้าใจไหมคะเออที่เราจะท่องเป็นคาถาอะไรก็ตามที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เมตตามอบไปให้นะคะท่านก็มีความรักในลูกศิษย์รักในเรื่องของลูกหลานนะคะในอนาคตก็สร้างนะคะคาถาที่สามารถทำให้เราเกิดนะคะจิตตานุภาพหรือพลังงานที่ดีๆให้เราเนี่ยได้มีความสุขได้โชคลาภต่างๆก็ไม่แตกต่างกันมันก็คือพลังงานของความคำพูดและเป็นพลังงานที่เรานำมาใช้พูดจนติดปากนะคะแต่ถ้าเป็นคาถาคุณไม่จำนะคะคุณไม่พูดคุณไม่ท่องก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนึกออกไหมคะมันอยู่ที่ตัวเราเนี่ยนะคะจะใช้คำไหนที่เป็นคำ self-talk ของตัวเองเป็นคำสั่งจิตที่ออกจากปากเราจนเกิดเป็นพลังงานจนเกิดในเรื่องราวของการตัดนะคะตัดวงจรของภาษาลบๆหรือคลื่นพลังลบๆต่างๆมากมายที่เราเจอกันอยู่ทุกวี่ทุกวันนะอันนี้นะคะหัวข้อเราวันนี้มากระชับนิดหนึ่งนะคะแต่หัวข้อแน่นมากๆนะคะแน่นมากๆจะบอกวิชาการก็ไม่ใช่นะไม่รู้จะเอาวิชาการมาให้พวกเราทำไมเนาะอ่ะเอาเป็นเรื่องราวของเล่าเรื่องเกี่ยวกับชีวิตนะคะที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงและเรามาถอดเปลือกเกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นชีวิตนะคะที่แท้จริงของเรากันดีกว่านะคะที่เป็นทอที่ใช้คำว่าของเรากันดีกว่าเราจะรู้เรื่องใดก็ตามถ้าไม่รู้เรื่องนะคะความเป็นธรรมชาติของชีวิตเรานั่นแหละเราจะไม่รู้จะใช้ชีวิตอย่างไรนะคะดังนั้นถ้าเราไม่รู้เรื่องราวของชีวิตเราการใช้ชีวิตของเรานะคะมันกำลังจะเดินเส้นทางไปสู่รกสู่พงนะคะทำไมพระพุทธองค์นะคะมีพระเมตตามากๆในการตรัสรู้นะคะนั่นคือเป็นเรื่องราวของพระบารมีที่ยิ่งใหญ่และเป็นบุญอันใหญ่ยิ่งที่สุดนะคะที่พวกเราได้เรียนรู้และได้รู้จักพระพุทธศาสนานะคะวันนี้นะคะ จะยกย่องเพียงแค่ศาสนาพุทธก็ไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าศาสดาของทุกศาสนาเนี่ยล้วนเอาในเรื่องความเป็นธรรมชาติมาสอนเราทั้งหมดวันนี้ก็มีคัมภีร์นะคะน่าจะเกี่ยวกับศาสนาคริสต์นะมาเหน็บอยู่หน้ารถนะคะก็อนุโมทนาบุญกับเขาเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนนะคะศาสดาแต่ละศาสนาล้วนนะคะนำในเรื่องราวความเป็นธรรมชาติสูงสุดที่ดีที่สุดให้กับนะคะคนที่ศรัทธาในศาสนานั้นๆทั้งหมดเลยแต่ที่เราพูดอยู่ตรงนี้เนี่ยเราเป็นการพูดแบบชนิดที่ว่าไม่เกี่ยวกับศาสนาใดศาสนาหนึ่งเพียงแค่ยกเป็นตัวอย่างของผู้ที่นำนะคะคุณงามความดีและมามอบให้กับโลกและเราหยิบนะคะในเรื่องราวบทนะคะต่างๆที่เอาเอ่อเป็นคำสอนเป็นบทนะคะเป็นบทเรียนทางลัดเนี่ยเอามาใช้ชีวิตนั่นแหละคือสิ่งที่เราเอาไปต่อยอดนะคะแล้ววันนี้นะหัวข้อเราก็คือถ้าอยากมีชีวิตใหม่ๆจงเลิกเรื่องนะคะจงเลิกเล่าเรื่องเก่าๆได้แล้วโอ้ยนะคะอ่ะ บางคนก็บอกว่าทำไมชีวิตฉันไม่เปลี่ยนอะไรเลยนะคะวนอยู่ในอ่างอยู่นั่นน่ะวนอยู่ในอ่างอยู่นั่นน่ะนะคะอันนี้คือเมนทอร์จีก็ถามตัวเองมาห้าสิบปีนะคะห้าสิบปีจึงนะคะเข้ามาในเรื่องราวของการที่พวกเราเห็นเมนทอร์จีมาไลฟ์สดกันแบบว่าทุกวี่ทุกวันนะคะอยู่สม่ำเสมอในเพจกูรูตรงนี้มันเป็นเรื่องราวของการที่จะถอดสลักนะคะเรื่องราวเก่าๆทิ้งไปนะคะเรื่องราวเก่าๆทิ้งไปเพื่อที่จะเรียนรู้นะคะแล้วก็ใส่ในเรื่องราวคำสั่งและพลังงานใหม่ๆนะคะพลังงานใหม่ๆให้กับชีวิตเราเพราะอะไรต้องการชีวิตใหม่นะคะต้องการเกิดใหม่ในร่างเดิมนะคะต้องการเกิดใหม่ในร่างเดิมคือนะคะการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยนะคะมันมีเรื่องราวของอายุไขนะคะอายุไขที่ เราต้องใช้รูปธรรมกายภาพตรงเนี้ยแต่เราต้องรู้นะคะว่าภายใต้เนื้อหนังของเราเนี่ยนะคะมันมีพลังที่ยิ่งใหญ่นะคะมันจะไม่ต้องมันไม่มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาแน่ๆเนี่ยที่จะหัวใจนะคะจะสูบฉีดเลือดไปหล่อเลี้ยงนะคะ ศีรษะจรดเท้าทุกอนูเซลล์ มันต้องเป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่มหาศาลขนาดไหนนะคะแล้วก็ลมหายใจของเรานะคะแค่เพียง หายใจเข้า สามารถลมหายใจตรงนี้เนี่ยนะคะถ้าเราไม่ได้สังเกตนะคะและเราไม่ได้ใส่ใจเพราะมันเป็นของฟรีเป็นระบบออโต้นะคะถ้าเราไม่ได้มีสมาธิแล้วไม่ได้กำหนดลมหายใจหรือไม่สังเกตลมหายใจลมหายใจก็ยังหายใจอยู่และทุกครั้งที่ลมหายใจเข้าออกนะคะมันเป็นเรื่องราวของแค่อึดใจเดียวแต่ลมหายใจกลับไปหล่อเลี้ยงทั้งหมดในนะคะร่างกายของเราอย่างชนิดที่ว่ามหัศจรรย์มากนะคะตรงนี้ก็คือความมหัศจรรย์ละนะคะดังนั้นเนี่ยระบบออโต้ที่ทำงานโดยอัตโนมัติเนี่ยช่วยเหลือเราอย่างมากๆๆๆนะคะโดยเฉพาะสมอง อืมถ้าเราไม่ ยังไม่ตื่นรู้ยังไม่ตระหนักรู้ถึงคุณค่านะคะสมองก็ทำงานแทนเราอัตโนมัตินะคะเป็นเรื่องราวของการปกป้องเป็นเรื่องราวของการคำนวณนะคะในเรื่องราวไลฟ์สไตล์ชีวิตของเราตั้งแต่เด็กจนปัจจุบันว่าเรามีพฤติกรรมอย่างไรแบบไหนและสมองก็จดบันทึกและก็ออกในเรื่องราวของคำสั่งนะคะให้เราทำงานแบบ automatic ที่ผ่านมานะคะดังนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่ทำไมเราต้องตื่นรู้เพราะเราเนี่ยให้สมองทำงานแทนเรานะคะจิตสำจิตใต้สำนึกนะคะจิตสำนึกต่างๆทำงานแทนเราเป็น automatic นะคะชนิดที่ว่าเรายังไม่ตื่นรู้นะคะกระบวนการกลไกต่างๆเราเนี่ยก็ทำงานชนิดที่ว่าแทนเราโดยที่เรายังไม่ตื่นรู้เป็นลักษณะของความรักที่ต้องการให้เราดำรงชีพนะคะยังมีชีวิตอยู่นะคะเพื่อรอว่าเมื่อไหร่เธอจะตื่นรู้สักที <laughs> อันนี้คือคุณต้องไปถามตัวเองนะคะว่า เป็นเรื่องราวที่สมควรจะตื่นรู้แล้วหรือยังแต่วันนี้นะคะเมนทอร์จีจี้เอาเรื่องราวเกี่ยวกับการที่ต้องการมีชีวิตใหม่ๆถ่ายน้ำนะคะถ่ายน้ำเสียเพื่อที่จะมาสู่น้ำดีของชีวิตที่มีเป้าหมายปลายทางความสำเร็จที่ตนเองปรารถนาและต้องการเนี่ยมันจะต้องมีกลไกอยู่หนึ่งตัวนะคะที่น่าสนใจมากๆถ้าหยุดเล่าเรื่องเก่าได้นะคะโอกาสชีวิตใหม่จึงจะสามารถที่จะเข้ามาได้นะคะเรื่องราวดีๆจะเข้ามาได้นะคะหลายๆคนยังติดนะคะในเรื่องราวสตอรี่ ตั้งแต่เกิดนะคะตั้งแต่เกิดและประสบการณ์ที่ผ่านมาในชีวิตทั้งหมด ส่วนใหญ่แล้วเล่าเรื่องอะไรเล่าเรื่องที่ไม่ค่อยดีเล่าเรื่องที่มันเจ็บปวดมากกว่าจะเล่าเรื่องดีๆนะคะเหมือนกับเพลงนี้คนเรานี่คิดให้ดีก็น่าขำอยากจำกับลืมอยากลืมแต่กลับจำนะคะเออนี่เป็นเรื่องราวที่นะคะคนที่แต่งเพลงเออก็ก็เข้าใจแต่งนะคะแล้วก็มีในเรื่องความจริงนะคะที่บอกให้เรารู้ว่าเราเนี่ยนะคะจงเปลี่ยนกลับขั้วได้ไหมจงจำแต่เรื่องดีๆเอามาเป็นพลังขอบคุณท่านที่ให้หัวใจแล้วนะคะเอาแต่เรื่องดีๆมาเป็นพลังนะคะมาเป็นพลังเพื่อที่จะหนุนหลังให้เราไปสู่นะคะความสำเร็จใหม่เพราะว่าเรื่องราวเก่าแต่เป็นเรื่องดีมันจะเป็นพลังให้เราไปสู่ความสำเร็จได้ แต่ในทางตรงกันข้ามเรื่องเก่าๆแต่เป็นเรื่องที่เราควรจะลืมควรจะลืมไหม ลืมไปเถอะนะคะถ้าเรายังจำนะคะในเรื่องราวพลังลบคุณเอาเรื่องเก่ามาเล่าใหม่นะคะพลังลบนี้มันก็จะกลายเป็นตัวดึงอนาคตมาให้คุณอีกนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากมันเหมือนอะไรรู้ไหมมันเหมือนข้าวอะที่คุณกินในมื้อนี้น่ะนะคะแล้วคุณบอกว่าคุณกินไม่หมดคุณเก็บข้าวไว้นะคะ ธรรมชาติของข้าวเนี่ยนะคะถ้าคุณไม่รักษาถนอมอาหารให้ดีแค่ผ่านไปหนึ่งวันข้าวมันก็บูดแล้วนะ ข้าวมันบูดนะคะแล้วมันก็กินไม่ได้อันนี้ลักษณะของความเป็นสสารนะแต่ในเรื่องราวของชีวิตเราเนี่ยมันคือพลังงานที่นะคะมันก็เขาเรียกว่ามันควรจะเสื่อมสลายหรือสูญสลายไปแต่ดันไปฝืนเอาเรื่องราวของความเป็นนะคะพลังงานความจำในทางที่ไม่ดีเอามาเล่าให้ตัวเองฟังใหม่และกฎแรงดูดมันทำงานอยู่ตรงที่ว่าคุณเล่าเรื่องอะไรที่เกินสิบเจ็ดวินาทีมันก่อตัวเป็นพลังงานนะคะแล้วมันไปดึงเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คน มาให้คุณตรงกับเรื่องที่คุณเล่าอีกนี่เป็นเรื่องราววิทยาศาสตร์ของชีวิตนะคะแล้วเป็นสิ่งที่อยากจะมาบอกทุกคนว่าอะถึงเวลาที่อยากจะมีชีวิตใหม่อันนี้มันจะใกล้ปีใหม่ของปีหกอะไรนะหกหกอีกแล้วนึกออกไหมคะเออหกหกจะเข้ามาแล้วหกห้าเนี่ยเหลืออีกไม่กี่วันนะคะดังนั้นเนี่ย จงเคลียร์นะคะจงเคลียร์จงสะสางนะคะตัวเองกายใจจิตของตัวเองในปีนะคะหกห้านี้ให้มันสิ้นซากไปเสียเพื่อที่ปีใหม่เนี่ยนะคะประกอบด้วยกายใจจิตที่มีสติสัมปชัญญะเริ่มต้นใหม่นะคะกับตัวเลขสองตัวหกหกนะคะหกหกดีกว่านะคะอันนี้เป็นเรื่องราวที่เมนทอลจีเอามาเตือนสติหลายๆคนบอกว่าชีวิตฉันนะคะอยากมีชีวิตใหม่แต่ก็มีไม่ได้สักทีอะไรเงี้ยเอ้านั่นแหละนะคะมันมาเหตุมีเหตุบางตัวนะคะที่เราเนี่ยไม่รู้ตัวเพราะเราไม่ยอมตื่นนะคะเราไม่ยอมตื่นดังนั้นพอเราไม่ยอมตื่นเสร็จปุ๊บนะเออเจอหน้าใครก็หยิบแต่เรื่องเล่าเก่าๆมา เมนทอลจีสองครั้งแล้วนะคะสองครั้งสำหรับเอ่อผู้ที่เป็นเอ่อเป็นเป็นเป็นคนรู้จักนะคะเป็นคนรู้จักก็ ด้วยความที่เขาอยากจะคุ้นเคยนะเขาอยากจะคุ้นเคยกับเราเขาก็นะคะแบบพอเราเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะคะเราเหมือนเป็นฟองน้ำอะนะคะที่รักเราเหมือนเป็นฟองน้ำพอเราเข้าไปนะคะอยู่ในจุดใดจุดหนึ่งแล้วมีใครเล่าเรื่องราวนะคะเนกาทีฟให้เราเนี่ยนะคะมันก็กลายเป็นว่าเราฟองน้ำของเราเนี่ยมันก็ซึมซับนะคะข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะคะเข้ามาแบบจนกระทั่ง error เลยนะคะเออมันทอจี้ก็คือจะหลีกเลี่ยงนิดหนึ่งนะคะบอกเลยว่าตอนนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปรับฟังเรื่องราวเก่าๆในอดีตของใคร หรือไม่จำเป็นที่จะต้องไปนั่งรองรับเป็นกระโถนนะคะรองรับอารมณ์ของใครอีกต่อไปนะคะแล้วก็เราก็เหมือนกันอย่าไปนะคะทำปฏิกิริยาในเรื่องราวของเล่าเรื่องเก่าๆของเราให้คนอื่นฟังนะคะหรือระบายความรู้สึกให้คนอื่นเป็นกระโถนนะคะรองรับอารมณ์เราอีกเลยนะคะเพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะมันก็ไม่มีผลดีทั้งต่อตัวเราและคนที่รับฟังนะคะวันนี้นะคะถ้ารักกันจริงๆนะคะรักกันจริงๆด้วยความรักอย่างไร้เงื่อนไขนะคะจงนำในเรื่องราวของการเตือนอกเตือนใจตัวเองนะคะตัวเองว่าเรานะคะไม่ควรที่จะเล่าเรื่องเรานะคะในอดีตให้คนอื่นฟังอีกนะคะเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของพลังงานที่จะทำให้นะคะคนคนนั้นก็จะมีในเรื่องราวของเอาไปคิดนะคะเอาไปคิดตามเรื่องที่เราเล่านะคะถ้าเราเล่าเรื่องดีๆให้เขาฟังมันก็เป็นเรื่องสิริมงคลนึกออกไหมคะเขาก็จะเกิดเป็นพลังเขาก็จะเป็นกำลังใจนะคะนำไปใช้ชีวิตก่อเกิดในเรื่องราวนะคะความมีโชคมีลาภแล้วก็มีพลังใจอันนั้นเป็นเรื่องราวของการสร้างกุศลจากคำพูดของเรานึกออกไหมคะแต่ในทางตรงตรงกันข้ามถ้าเรายังนะคะเพ้อกับเรื่องอดีตไม่เลิก นะเรื่องอดีตไม่เลิกเราก็ไม่ต่างอะไรกับการสร้างบาปโดยที่เราไม่รู้ตัวเป็นบาปบริสุทธิ์อีกต่างหากนะคะอันนี้เป็นเรื่องราวที่เมนโทจีเอาเรื่องนี้มาฝากจริงๆแล้วหัวข้อนะคะมันเป็นเรื่องที่อยากจะเล่าเกี่ยวกับนะคะโลกของเราในความเป็นมิติที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะคะเอาสักนิดหนึ่งแล้วกันเนาะเอ่อเราจะรู้จักคำว่าฟิสิกส์นิวตันนะคะถ้าเกิดใครเรียนสายนะคะม สี่ ม ห้า ม หก นะคะในสายนะคะฟิสิกส์ชีวเคมีก็จะมีในเรื่องราวของนะคะ สมการของฟิสิกส์นิวตันนะคะฟิสิกส์นิวตันมันจะเป็นเรื่องราวของโลกมิติที่สามนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ย ผู้คนตื่นรู้กันมากๆเกี่ยวกับความเป็นมิติของโลกนะมิติของโลกมิติที่สามเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวของฟิสิกส์นิวตันซึ่งมันเป็นวิทยาศาสตร์นะคะซึ่งเป็นวิทยาศาสตร์คือพูดกันในในใน ปีสองพันยี่สิบสองเนี่ยนะคะมันก็ต้องพูดเรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ที่มีในเรื่องราวของการพิสูจน์อะไรต่างๆเนี่ยพวกเราถึงจะยอมรับอะไรกันได้เพื่อที่จะไปการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่มันนะคะมัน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 สุดว้าวมากมากกว่าที่จะพูดเรื่องของความเชื่อโดยไม่มีหลักการเข้าใจไหมคะดังนั้นในเรื่องของมิติที่สามกับฟิสิกส์นิวตันเนี่ยมันจะเป็นการเกี่ยวพันเกี่ยวกับนะคะเขาเรียกว่าเราก็จะใช้ชีวิตเนี่ยในการเกี่ยวพันเกี่ยวกับรูปรูปกายนะคะหรือวัตถุสิ่งของนะคะแล้วก็จะมีความไปสัมพันธ์เกี่ยวกับสถานที่พื้นที่ area นะนี่คือการใช้ชีวิตบนโลกโลกแห่งนี้นะที่เราอยู่เนี่ย แล้วอันที่สามมันก็จะไปผูกพันเกี่ยวกับห้วงเวลา มันจะมีสามส่วนนะเรื่องของวัตถุนะคะเรื่องของพื้นที่แล้วก็เรื่องของห้วงเวลาดังนั้นในฟิสิกส์นิวตันเนี่ยเขาถึงเรียกว่าเป็นการอยู่ในโลกมิติที่สาม นะแล้วมันเป็นการคำนวณนะคะคำนวณของการเดินทางด้วยระยะทางบวกเวลามันจึงมีพิกัดในการคำนวณได้ว่าถ้าจะนั่งเครื่องบินนะคะจากกรุงเทพไปนิวยอร์กเนี่ยนะคะ สายการบินเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาเท่าไหร่ ถึงจะมีการนะคะเริ่มต้นจากต้นต้นทางไปสู่ปลายทางจะมีการคำนวณเวลาได้เป๊ะเวอร์มากๆนะคะอันนั้นก็เป็นเรื่องของฟิสิกส์นิวตันแต่ตอนนี้เนี่ยพวกเราตื่นรู้ในเรื่องของคำว่านะคะฟิสิกส์นิว ควอนตัมนะคะคือนิวนิวตันเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวของนะคะผูกพันเรื่องทบทวนอีกหน่อยนะคะผูกพันในเรื่องเรื่องราวของวัตถุสิ่งของพื้นที่และห้วงเวลาแต่ฟิสิกส์ควอนตัมเนี่ยมันจะมีอะไรที่เปิดกว้างมากกว่านิวตันเยอะแยะมากมายแล้วตอนนี้พวกเรานะคะในมนุษย์สายพันธุ์ใหม่หรือยุคใหม่ของยุคดิจิตอลตรงนี้เราศึกษาเรื่องตรงนี้นะคะศึกษาเรื่องตรงนี้มากๆโดยที่มีแบบอย่างนะคะมีแบบอย่างของคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องราวของตรงนี้มีมากมายถ้าจะเอ่ยนามตอนนี้ก็คือใช้ดรโจดิเพนซ่าได้เลยนะคะเพราะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในการเยียวยาตนเองด้วยเข้าสู่พลังงานของฟิสิกส์ควอนตัมจากสนามพลังงานสมาธิเพื่อที่จะเชื่อมกระดูกตัวเองอะนะคะสามสิบปีตอนนี้ดรโจดิเพนซ่าเดินเหินได้เป็นปกติและสร้างงานวิจัยนะคะมากมายเกี่ยวกับสมาธิเกี่ยวกับการเยียวยานะคะ you are possible อะนะคะก็คือตัวเราเองเนี่ยเป็นยาวิเศษของตัวเราเองนะตัวเราเองเนี่ยเป็นยาวิเศษของตัวเราเองซึ่งนะคะสารเคมีทั้งหมดนะคะอยู่ในตัวเราโดยที่ไม่ต้องไปเสพจากข้างนอกเลยนะคะอันนี้เป็นเรื่องราวที่ ฟิสิกส์ควอนตัมเนี่ยนะคะเข้ามาเกี่ยวพันกับสนามพลังงานชีวิตของเราซึ่งตรงนี้มันจะไร้ขีดจำกัดนะคะมันจะเป็นสนามพลังงาน ที่ยิ่งใหญ่มากกว่าโดยที่จะไม่มีเรื่องของเวลาเข้ามาเกี่ยวพันนะคะไม่มีเรื่องของพื้นที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะดังนั้นมันจะมีและไม่เกี่ยวพันในเรื่องราวเกี่ยวกับรูปธรรมกายภาพใดๆทั้งสิ้นนะคะดังนั้นในส่วนของมิตินะคะของฟิสิกส์ควอนตัมเนี่ยเป็นเรื่องการนะคะทำกับเขาเรียกว่าเตรียมการในเรื่องของสนามพลังงานชีวิตเข้าสู่มิติที่ห้า ซึ่งบอกเลยว่า Mentology ต้องปูพื้นฐานให้พวกเรานะคะสำหรับคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็นะคะฟังอยู่เรื่อยๆเนี่ยจะได้คุ้นชินกับภาษาเหล่านี้นะคะเพราะว่าอีกหน่อยนะคะไม่นานไม่เกินสามปี Mentology บอกเลยไม่เกินสามปีพวกเราจะรู้ว่าโห โลกเปลี่ยนไปกันมากมายนะคะผู้คนตื่นรู้จำนวนมากมายและเป็นคนรุ่นใหม่นะคะเป็นคนรุ่นใหม่และเป็นเด็กที่แบบวัยสิบกว่ายี่สิบกว่าและอีกหน่อยจะเป็นแบบว่าเบบี้อะนะคะที่จะต้องนั่งสมาธิเพราะนะคะผู้คนตื่นรู้แล้วก็จะสอนลูกหลานให้เข้าสู่สภาวะของการมีสมาธิตั้งแต่แรกเกิดด้วยซ้ำนะคะนั้นดังนั้นเนี่ยนะคะเราจึงเป็นบุคคลที่อยู่ในต้นต้นยุคของการเปลี่ยนแปลงพลังงานนะคะแล้วนะคะมันก็เหมือนกับว่าสมัยอยุธยานะคะสมัยต้นรัตนโกสินทร์หรือถ้าเกิดไปสมัยสุโขทัยนะคะซึ่งก็จะต้องมีบรรพบุรุษเนี่ยนะคะคอยเอ่อดูแลนะคะปกปักรักษาบ้านเมืองเอาไว้ให้เรานะคะให้เป็นมรดกของเราแต่เราเนี่ยมันเป็นอะไรที่ง่ายกว่าที่เราไม่ต้องไปสู้รบปรบมือนะคะกับใครเพื่อรักษามรดกให้ลูกหลานเราแล้วแต่เป็นเรื่องเราที่เรานี่แหละต้องไปขัดเกลาตัวเราเองเข้าใจในเรื่องเราว่าชีวิตเราเนี่ยมันคือพลังงานและเราก็เปลี่ยนแปลงได้นะคะเราเปลี่ยนแปลงได้จากการที่เปลี่ยนความเชื่อนะคะเปลี่ยนความเชื่อเปลี่ยนในเรื่องราวของการรู้ว่าเราจะมีการใช้ชีวิตในเรื่องราวเนี่ยสอดคล้องกับพลังงานใหม่นะคะจะบอกพลังงานใหม่ก็ไม่ใช่คือโลกเราเนี่ยมันเป็นสนามพลังงานมาแต่ไหนแต่ไรแต่ชุดข้อมูลเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้ที่เราเอ่อได้รับมาเนี่ยนะคะมันมันใช้ประโยชน์นะคะได้น้อยกว่ากับการที่เราจะเปิดใจเรียนรู้กับเรื่องราวของความเป็นจริงของชีวิตที่เป็นธรรมชาติ จริงๆพระพุทธองค์เนี่ยทรงรู้นะคะทรงตรัสรู้เรื่องราวเหล่านี้เกี่ยวกับพลังงานตรงนี้มานานมากแล้วแต่ท่านก็ใช้ในเรื่องราวของพระไตรปิฎกเนี่ยนะคะหรือความรู้ที่พระองค์มีเนี่ยมาสอนเราในรูปแบบที่นะคะสมัยพุทธกาลที่จะสื่อสารกันได้เข้าใจไหมคะดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องราวเดียวกันก็คือความเป็นธรรมชาติไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปนะคะเพียงแต่ว่ายุคสมัยเนี่ยการเปลี่ยนแปลงมาเนี่ยมันมีเทคโนโลยีเข้ามานะคะแล้วก็ การสื่อสารของเราเนี่ยมันก็ใกล้ชิดนะคะตัวเรามากขึ้นเพราะการมีอินเทอร์เน็ตมีออนไลน์นะคะดังนั้นข้อมูลทั้งหลายแหล่ที่มนุษย์คนนี้เปลี่ยนแปลงชีวิตจากการใช้พลังบวกนะคะหยุดพลังลบเนี่ยมันเกิดการนะคะเขาเรียกว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงจนเห็นได้ชัดและนะคะนำในเรื่องราวของตัวอย่างเหล่านี้นะคะจากการใช้ชีวิตตรงนี้มาบอกต่อบอกต่อบอกต่อนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวของการใช้เครื่องมือแพลตฟอร์มตรงนี้เพื่อจะส่งมอบให้พวกเรานะคะได้เรียนรู้และก็เปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางด้านที่ดีนะคะเมื่อชีวิตเปลี่ยนแปลงแปลงในไปในทางด้านที่ดีมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดนะคะตัวอย่างนะคะตัวอย่างที่ดีให้กับคนที่อยู่ในครอบครัวของเรานะคะลูกหลานของเราจะเห็นว่าเฮ้ยนะคะเราเป็นบุคคลที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้นะคะไม่ได้แบบว่า เอ่อยึดติดในอดีตนะคะยึดติดในอดีตก็คือว่าไม่เปลี่ยนแปลงไม่พัฒนาไม่อะไรเลยเนี่ยมันจะกลายเป็นว่านะคะเราจะเป็นบุคคลที่เอ่อดึงรั้งนะคะความเจริญรุ่งเรืองให้กับครอบครัว ฟังไว้ให้ดีนะคะเพราะว่าอะไรก็ตามที่โลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะแต่คนยุคที่อายุ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเนี่ยหรือ เก้าสิบ หรือร้อยหนึ่งที่ยังสามารถเนี่ยมีสติสัมปชัญญะมันก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ทุกๆวัยนะคะคือกายภาพเนี่ยมันเป็นเรื่องราวแค่ของสมมุตินะคะแต่ใจของเราแต่ละคนน่ะทุกคนเนี่ยแสวงหาความเป็นความสว่างไสวของจิตใจอยู่แล้วนึกออกไหมคะจิตใจและจิตวิญญาณอยู่แล้วน่ะไม่มีนะคะข้ออ้างในเรื่องของอายุเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะเมนทอโลจีขอยืนยันนะคะว่าเอ่อเรื่องข้ออ้างในเรื่องของอายุเนี่ยมันเป็นเพียงข้ออ้างของเราเฉยๆนะแต่เพียงแต่ว่าในเรื่องดวงจิตของเราเนี่ยในภาวะใจของเราเนี่ยทุกคนน่ะมีเป้าหมายที่จะกลับไปประภัสสรนะคะคือสว่างไสวและก็ตื่นรู้ในเรื่องราวของการที่จะช่วยให้จิตวิญญาณของตัวเองเนี่ยนะคะผุดผ่อง อันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดาของของจิตวิญญาณทุกๆคนนะคะดังนั้นเนี่ย จงอย่าไปนะปฏิเสธในความเป็นจริงนะเพราะว่าความเป็นจริงที่เราจะปฏิเสธว่านะคะเราจะต้องเรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณแล้วก็ยกจิตยกใจเราเนี่ยนะคะมันก็เป็นเรื่องราวของเหมือนกับบรรพบุรุษเราเนี่ยปกปกปักเขาเรียกว่า สู้กับอริราชศัตรูส่งมอบนะคะประเทศมาให้เราแต่ตอนนี้ไม่ต้องไปสู้กับใครสู้กับตัวเองอยู่ในใจอะนะคะสู้กับตัวเองอยู่ในใจว่าฉันจะต้องชนะใจตัวเองฉันจะต้องเป็นนายเหนือนะคะความคิดเหนือความรู้สึกของตัวเองเพื่ออะไรเพื่อที่จะนะคะมอบเนี่ยมรดกทางปัญญาที่ยิ่งใหญ่ให้กับลูกหลานนะคะเพราะว่าถ้าคุณนะคะไม่เปลี่ยนแปลงนะคะไม่เปลี่ยนแปลงในเรื่องราวของการไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตนะคะไปสู่ในชีวิตที่มันเป็นชีวิตที่ดีกว่านะคะคุณก็เท่ากับว่าคุณไม่ได้นะคะสร้างมรดกทางด้านปัญญาให้กับลูกหลานตอนนี้ไม่ต้องส่งมอบเป็นนะคะทรัพย์สินสติงคารให้ลูกหลานนะแค่ส่งมอบทางด้านปัญญาให้กับลูกหลานเนี่ยแล้วลูกหลานเขาอยู่ในยุคเทคโนโลยีอะนะคะแล้วเขาเรียนรู้กับเรื่องการใช้เครื่องมือทำมาหากินบนโลกออนไลน์เนี่ยรวยกันง่ายๆแบบ รวยกันง่ายๆกว่าพวกเราที่ต้องใช้แรงกายหลายเท่าตัวนะคะสำคัญที่สุดก็คือว่าจงเป็นพื้นฐานนะคะเป็นร่มโพร่มไทรยังไงให้ลูกหลานเนี่ยนะคะ มีความที่ไม่ต้องเป็นห่วงเรานะคะเพราะว่าโลกยุคใหม่เนี่ยเขาถ่ายทอดกันในเรื่องของยุคเทคโนโลยียุคพลังงานเขาก็จะรู้ว่าชีวิตของพวกเขาเนี่ยนะคะขัดในเรื่องของ Wi-Fi และอินเทอร์เน็ตไม่ได้นะคะแล้วในเรื่องราวของร่างกายนะคะร่างกายของเราเนี่ยเมื่อไหร่ที่เขาไม่เข้านะคะในเรื่องของภาวะจิตวิญญาณเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าชีวิตเราเนี่ยไม่ได้เชื่อมต่อ Wi-Fi คือไม่ได้เชื่อมต่อปัญญาของตนเองนะคะมือถือ ถ้านะคะเขาเรียกว่ามือถือเนาะมือถือถ้าไม่ได้เปิด Wi-Fi เนี่ยมือถือก็แทบจะ ไม่มีข้อมูลอะไรที่เราจะต้องน่าสนใจเลยนะเพราะมือถือมันก็จะแค่ถ่ายรูปก็เก็บภาพถ่ายรูปแล้วเก็บข้อมูลเท่านั้นเองนะคะมือถือมันจะน่าสนใจมากขึ้นก็ต่อเมื่อเรานะคะใช้ Wi-Fi หรือเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะคะอันนี้คือเป็นเรื่องราวที่เราจะเปรียบเทียบว่ายุคนี้สมัยนี้มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างขนาดนี้แล้วนะคะมันก็นะคะเราก็กั้นมันไม่อยู่แล้วเพราะมันจะมีเรื่องราวของการเติบโตและเจริญรุ่งเรืองไปข้างหน้าโดยที่นะคะเราจะเห็นว่าโอ้ยเดี๋ยวตรงนั้นนะคะก็จะมีในเรื่องราวรถไฟฟ้าเข้ามาแล้วนะคะอีกหน่อยก็จะเป็นรถเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์เข้ามานะคะแทนที่รถการใช้น้ำมันนะคะแล้วแท็กซี่นะคะและแท็กซี่ก็อย่างที่บอกรถแท็กซี่ ก็จะมีอากาศยานของแท็กซี่จะมีแท็กซี่นะคะที่บินได้รับส่งผู้โดยสารทั่วบ้านทั่วเมืองในอนาคตมันจะได้เห็นแบบนี้เลยนะคะดังนั้นเนี่ยเรื่องราวนะคะของชีวิตมันไม่หยุดนิ่งอยู่กับอดีตนะคะดังนั้นเรื่องราวเกี่ยวกับอดีตถ้าตัดออกไปได้ตัดออกไปเสียนะคะจงอยู่กับปัจจุบันขณะแล้วก็โฟกัสกับเรื่องราวที่นะคะเราต้องการเป้าหมายอะไรในอนาคตเนาะแล้วเราก็จะได้นะคะไม่ต้องเสียเวลานะคะเสียเวลาเล่าเรื่องเก่านะคะแล้วก็นำเรื่องเก่าไปดึงเรื่องนะคะเรื่องอนาคตนะเอามาใส่มามีประสบการณ์เก่าๆให้กับเราอีกนะคะวันนี้มันทอจี้ก็จริงๆแล้วมีหลายเรื่องหลายเรื่องมากๆนะคะที่จะอยากจะเล่าให้เราฟังแต่ด้วยเวลานะคะด้วยเวลามันก็พอสมควรก่อนเอาเป็นว่าเฉพาะหัวข้อในวันนี้เนี่ยนะคะก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ย ค่อนข้างจะนะคะจี๊ดอยู่ในใจว่าเออจริงนะถ้าอยากจะมีชีวิตใหม่เนี่ยก็หยุดเล่าเรื่องราวเก่าๆนะคะดังนั้นอันนี้เป็นเรื่องราวที่เอามาฝากกับพวกเราไว้นะคะขอให้ทุกคนได้ นำไปใช้เป็นประโยชน์ถ้าอยากมีชีวิตนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวในอนาคตที่ดีนะคะเรื่องใดที่เป็นเรื่องเก่าแล้วแล้วมันเป็นเรื่องหม่นหมองเป็นเรื่องนะคะที่มันสมควรจะโละทิ้งได้ก็ไม่ต้องเอามาเล่าใหม่ในปัจจุบันนี้นะคะเพื่อที่ให้ตัวเราเองเนี่ยนะคะมีชีวิตใหม่สุขสดใสแล้วก็นะคะประสบความสำเร็จดังที่ใจปรารถนาขอให้ทุกคนโชคดีนะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย